มาวัดบวรนะฮะนี่ร้านโกด่งเลยบะหมี่เกี๊ยวเพื่อสิ่งนี้ บะหมี่อร่อยเส้นเล็กละเอียดและหนึบกรึบมากเพื่อความได้ feel นะฮะดูเส้นบะหมี่ บางกรอบมากๆสุด เส้นกรอบนุ่มอร่อยอย่างดี ดูดิ ดูความพลิก จริงๆแบบถ้ามีไม้คอนี่ป๊อกๆเลยนะอย่างเท่เลยอ่ะแต่มี station จอดลุยครับ มันก็มีไข่พิเศษเลยอ่ะ ดูสยายสยายเอา โอ้ลุยครับ ซอยตอกบ้านพานถมตรงข้ามวัดบวรนะฮะนี่เลยโกดงโกดง ร้านนี้อร่อยมากอร่อยแบบไม่รู้จะพูดว่าอร่อยยังไงอ่ะอร่อยจริงๆคือหมูแดงนุ่มและเส้นบะหมี่โหดมากครับและขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับอันนี้ กากเจียวกากเจียวโอ้โห เป็นชิ้นๆแบบนี้อย่างได้ นี่เส้นบะหมี่เรากำลังลวกเลยอันนี้2ก้อนใช่ไหมฮะ โอ้โห พิเศษชามน้ำเงินมาเลยครับ โอ้โห บะหมี่ดูเส้นดิกรอบตึงมากสุดๆอ้าวเกี๊ยวลงมาแล้ว2ตัวแล้วก็น้ำซุปฮะ โอ้โหพร้อมเสิร์ฟครับเพื่อความได้ feel นะฮะดูเส้นบะหมี่ บางกรอบมากๆชิมน้ำซุปก่อน เฮ้ยจะบอกว่าหอมจริงๆร้านนี้ โอ้โหโคตรเชงมา พริกลงไปช้อนหนึ่ง พริกไปแล้วนะฮะน้ำส้มมา ลงไป อย่างได้ น้ำปลาตาม บะหมี่ร้านนี้โกด่ง สุดเส้นกรอบนุ่มอร่อยอย่างดี โอ้โห มายืนนี้เลย นี่ ไม่ต้องนั่งกันแล้วยืนนี่แหละ ดูดิ ดูความพลิก จริงๆแบบถ้ามีไม้คอนี่ป๊อกๆเลยนะอย่างเท่เลยอ่ะแต่มี station จอด มาฮะลุยครับ เส้นดีมาก เส้นกรอบกรึบกรุบแบบสุดๆเลยอ่ะ บอกลูกกรอบๆนะอย่างได้เลยลุยฮะ เส้นร้านนี้นะไม่อยากให้พลาดจริงคนชอบบะหมี่ต้องโดน ลุยครับ เส้นเรียบไปแล้วซดน้ำ อร่อย ลูกชิ้นปลานะใช้เกรดดีด้วย ดูครับ นี่หมูแดง ดูครับ มาที่แห้งบ้างแบบแห้งนะฮะ พริกลงไป น้ำส้มตาม เฮ้ย มาวัดบวรร้านนี้แนะนำ เป็นบะหมี่ที่แบบ โคตรได้ feel โคตรได้จริงๆโอ้โห
ไม่มันจะเอา
ดู
ไปแจก
โอ้โห
ร้านอาหาร
เส้นเล็กแต่หนึบมากลุยฮะ
แล้วมันฝากโต๊ะไว้ แล้วมันก็ไม่บอก แล้วมันก็บอกว่ามันยังไม่ได้
อร่อย
แล้วลุงเอาป่ะ
หมูต้องมีไข่พิเศษเลยอ่ะ ดูสยายสยายเอา
เราก็สงสารมัน
โอ้ลุยครับ
ที่เหลือจะไปหา หลานมัน300บ่น ไม่หลานผู้ชาย หลานผู้ชาย
พี่นุชเส้นที่โหดมากเลยอร่อยมาก
เดือน
อันนี้ก็เส้นของพี่เองเลยใช่ไหม
12,000แล้วมันไปทำเขาบอกว่ามันไป
ร้านนี้แนะนำเส้นเขาเลอค่าลุยฮะ
แล้วใครเขาจะไปอยู่กับมันล่ะ เลยสงสารมันน่ะ
หมดคำสามสี่คำเรียบร้อย โคตรได้ สั่งเป็นแห้งก็ยังโหดอยู่เลยพริกเพิก คือกล้วยอะไรมาพบไปมา ลุยครับ มันเนื้อ เคี้ยว ความแซ่บความแซ่บ เกี๊ยวน้ำ เกี๊ยวเขาอวบเต่งมาก ไส้แน่นจริงๆลุยฮะ โคตรได้ หอมน้ำมันงาด้วยรู้เลยว่าหมักมาดี มาลุยครับ โอ้ย โกดงนะครับตรงข้ามวัดบวรนะร้านนี้แนะนำเลยว่าบะหมี่โคตรดีอยากให้ลองจริงสุดยอดครับโคตรเฉียบเลยเด็ด